สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้ผมจะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ คือสิ่งที่ผมพูดในโลกสมมุติเนี่ยนะอย่างเรื่องของลาภยศสักการะสรรเสริญนะสิ่งเหล่านี้ก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยนะพูดง่ายๆคือเป็นไปตามบุญและเป็นไปตามบาปนะที่เราได้สร้างที่ได้กระทำมารับตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนั่นเอง ซึ่งเป็นความสมมุตินะความสมมุติที่เราจะมีลาภมากนะมี ยศตำแหน่งสูงนะมีสักการะมีสรรเสริญเนี่ยนะมันเกิดมาจากอำนาจบุญและบาป นะซึ่งเป็นเรื่องที่เขาเรียกพัวพันกันไม่ใช่เฉพาะในชาติเดียวนะมันพันกันไปถึงเรื่องของบุพกรรมนะกรรมแต่อดีตนะตั้งแต่ชาติที่แล้วนะมาจนถึงปัจจุบัน บางคนจึงสับสนไงครับว่าทำไมชาตินี้ฉันขยันนะทำดีมากคนอื่นเขาขยันเรียนศึกษานะขยันทำกิจการงานแต่ทำไมเจริญก้าวหน้าน้อยกว่าคนอื่นเขาอย่างไรที่คนอื่นเขาเนี่ยนะทำกิจการงานนะแบบไม่จริงจังไม่อะไรแต่ทำไมเขาถึงเจริญก้าวหน้าได้ เพราะมันขึ้นกับบริบทนะสังคมที่เราไปอยู่นะเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานนะครับ การมองต่างๆมารวมกันนะเพราะว่าถ้าเกิดเรามีบุญกุศลร่วมกับกลุ่มบุคคลที่เราเคยสร้างบุญกุศลนะด้วยกันมาเนี่ยนะเขาก็เกื้อหนุน ถ้าเราเคยอยู่ในกลุ่มบุคคลที่เราไปทำบาปกุศลกันมาก็เรียกว่าตัดแข้งตัดขานะเห็นหน้ากันก็ไม่ชอบนะไม่ชอบหน้าไม่ชอบตานะไม่ชอบฟัง ก็สกัดขัดขวางทุกวิถีทางเพราะฉะนั้นไอ้ความรู้สึกสับสนนะในโลกสมมุติแบบนี้ก็ทำให้เกิดคำถามไงว่าทำดีไม่ได้ดีนะทำไมทำชั่วได้ดี นะซึ่งเราก็ดูไม่ยากเราก็ดูในประเด็นของคนมีอำนาจก็ได้นะนักการเมืองอย่างหลายคนนี่ก็มีความสามารถการศึกษาดีเห็นไหมการเรียนจบจากสถาบันการศึกษาที่ดีทั้งในและต่างประเทศ นะคุณสมบัติดีคุณวุฒิดีนะทุกอย่างดีหมดนะแต่ว่าทำไมถึงไม่ได้อำนาจขึ้นมาบริหารบ้านเมืองนะไม่ได้เป็นรัฐมนตรีไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นต้นนะก็เป็นเพราะว่ามันเป็นเรื่องของบุพกรรมนะกับเรื่องของกรรมปัจจุบันด้วยที่มาผสมกันนะบางคนเขามี บุพกรรมมาดีนะก็บุญเกื้อหนุนนะบางคนเขาไปทำบุพกรรมที่ไม่ดีมาก็คอยถ่วงรั้งนะเพราะฉะนั้นลักษณะนี้แบบนี้ก็เรียกว่ามีความสับสนได้เหมือนกัน นะครับซึ่งต่างจากสิ่งที่ผมได้พูดถึงก็คือเรื่องของการเจริญสติภาวนานะการเจริญสติภาวนาเนื่องจากว่าเราตัด factor หรือเหตุปัจจัยภายนอกออกไปนะเป็นส่วนใหญ่ นะเช่นบริบทในสถานที่ทำงานที่เราศึกษาเล่าเรียนนะตัดบริบทของหัวหน้านะเจ้านายนะลูกน้องเพื่อนร่วมงานออกไปนะมันก็จะเกี่ยวข้องกับตัวของเราล้วนๆเลยเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้าพูดภาษาง่ายๆก็คือนะมันก็ขึ้นกับแต่ละบุคคลนะแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับเหมือนกันว่าเราไปศึกษานะคำสอนจากสำนักไหน บางทีบุพกรรมเนี่ยก็ทำให้เราไปศึกษากับครูบาอาจารย์ที่สอนผิดก็มีนะอย่างถ้าย้อนกลับไปในครั้งพุทธกาลอย่างองคุลิมานเนี่ยนะก็ไปเจอครูบาอาจารย์ที่ไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเว้นไปจากบุพกรรมนี้นะหมายถึงว่าคนโดยทั่วไปนะถ้ามีโอกาสมาฟังธรรมะพระพุทธเจ้านะพุทธพจน์พุทธวจนะนะแล้วก็ไปยังสำนักนะที่มีการสอน นะครับคำสอนตามคำสอนพุทธเจ้านะถูกต้องตรงตามกฎสัจจะความจริงนะที่มีการกล่าวไว้ในพระไตรปิฎกนะไม่เกิดการแปลความตีความขยายความผิดพลาดไปเนี่ย ทั้งหลายทั้งปวงนะของการที่จะไปถึงโลกุตรธรรมนะอริยสัจธรรมมรรคผลนิพพาน ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลล่ะ นะซึ่งก็อยู่ที่ว่าแต่ละบุคคลเนี่ยสั่งสมนะครับวาสนาบารมีทางธรรมมามากน้อยแค่ไหนนะเพราะฉะนั้นกฎแห่งอริยสัจเนี่ย นะมันก็ตรงไปตรงมานะกฎแห่งอริยสัจมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งเนี่ยก็ตรงไปตรงมานะนั่นหมายถึงว่าทำถึงก็ถึงอริยมรรคอริยผล คำว่าทำถึงเนี่ยก็คือทำเหตุ เจริญสติปัฏฐานสี่ นะสัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่นะครับอินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดและอริยมรรคแปด ทำได้ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ตามขั้น นะก็จะถึง นะมันกฎแห่งอริยสัจเนี่ยตรงไปตรงมานะไม่มีการอ้อมค้อมในความเป็นสมมุตินะ นะบอกว่าคนนี้ถูกแต่งตั้งมานะมีการเล่นพรรคพวกนะหัวหน้าชอบนะครับลูกน้องปลื้มเพื่อนฝูงหนุนอย่างเงี้ยกับอีกคนนึงมีความสามารถแต่จะหัวหน้าไม่สนับสนุนนะลูกน้องไม่ดันนะเพื่อนฝูงคอยดึงลงนะลังเนี่ย มันโลกสมมุติเนี่ยนะเป็นเป็นแบบนี้นะเพราะมีบริบทต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะในเรื่องของผลบุญบาปแต่การเจริญสติภาวนาถ้าเรามาเจอพุทธพจน์พุทธวจนะที่ตรงแล้วเจอสำนักที่สอนครูบาอาจารย์พระเถระนะที่สอนตรงแล้วนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคำนะตรงๆในพุทธพจน์พุทธวจนะแต่ว่าท่านอธิบายขยายความตีความพุทธพจน์พุทธวจนะที่ถูกต้องตรงตามกฎสัจจะแล้วเนี่ย ที่เหลือขึ้นกับผู้ปฏิบัติธรรมว่าท่านสามารถเจริญสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่นะครับอินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคแปดเนี่ย เดินถูกต้องตรงทางหรือเปล่า ถ้าท่านเดินถูกต้องตรงทางเนี่ยกฎแห่งอริยสัจ โลกุตรธรรมมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งเนี่ย นะก็ตรงไปตรงมานะไม่มีการเล่นสมัครพรรคพวกไม่มีการให้ตามสมมุติอะไรทั้งหลาย กฎแห่งสัจจานี้เป็นกฎความจริง นะมีผลตรงไปตรงมาทำถึงก็ถึงอริยมรรคทำถึงก็ถึงอริยผลตรงไปตรงมาเลยนะครับไม่เหมือนกับโลกสมมุตินะ โลกสมมุติยัง เป็นเพราะว่าหัวหน้าชอบคนนี้หัวหน้าไม่ชอบคนนี้นะลูกน้องชอบคนนี้ลูกน้องไม่ชอบคนนี้เพื่อนฝูงชอบคนนี้ไม่ชอบคนนี้มันยังมีความรักความเกลียดนะความโกรธความกลัวความหลงมาเกี่ยวข้องนะก็ทำให้ดันให้คนนี้ก้าวหน้าคนนั้นไม่ก้าวหน้าก็เกิดความสงสัยในความยุติธรรมในโลกสมมุติซึ่งผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่าในโลกสมมุติบางทีมันยาวนานในสังสารวัฏ อดีตชาติคนนี้อาจจะเคยทำบุญมาก็มีบุญกุศลหนุนอดีตชาติคนนี้เคยทำบาปมาบาปอกุศลก็ถ่วงนะเพราะฉะนั้นโลกสมมุติเป็นแบบนี้เลยถามหาความยุติธรรมกันวุ่นไปหมดเลย นะว่าทำไมไม่ ได้อย่างนั้นได้อย่างนี้นะก็กลายเป็นว่าถ้ามีตัณหาความอยากได้อยากมีอยากเป็นกับความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นเข้าไปผสมโลงเนี่ยโอ้ยิ่งวุ่นวาย ทำให้คนดีที่เป็นทุกข์ก็มี นะทำให้คนชั่วที่สับสนนะว่าการทำชั่วไม่มีผลก็มีนะก็กลายเป็นโลกสมมุติที่วุ่นวายก็เวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏชดใช้บุญชดใช้บาปกันไปนะตลอดจนกว่าจะหลุดพ้นไปจากสังสารวัฏนะครับแต่กฎแห่งอริยสัจนะกฎแห่งโลกุตตรธรรมนะในเรื่องของมรรคผลนิพพานเนี่ยตรงไปตรงมานะมันขึ้นอยู่กับผู้ปฏิบัติเลย ถ้าผู้ปฏิบัตินะที่ได้ยินได้ฟังพุทธพจน์พุทธวจนะได้ฟังคำสอนครูบาอาจารย์ที่สอนตรงถึงแม้จะไม่ได้กล่าวพุทธพจน์พุทธวจนะโดยตรงแต่มีการอธิบายขยายความพุทธพจน์พุทธวจนะนะในภาษาปัจจุบันน่ะ แต่ตรงกฎสัจจะความจริงนะมันขึ้นอยู่กับผู้ปฏิบัติว่าผู้ปฏิบัตินั้นจะปฏิบัติได้ตรงไหม ปฏิบัติในเรื่องของสติปัฏฐานสี่นะครับสัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยได้ตรงไหมถ้าตรงเนี่ย ท่านถึงมรรคถึงผลแน่นอน นะมันก็ขึ้นอยู่กับท่านโดยตรงเลยนะว่าท่านมีความขวนขวาย นะมีสัมมาวายามะขนาดไหนมีสัมมาสติขนาดไหนที่จะทำให้นะครับสัมมาทิฏฐิ นะเจริญขึ้นนะแล้วก็ทำให้สัมมาสังกัปปะ นะสัมมา กัมมันตะสัมมาอาชีวะนะแล้วก็สัมมาสมาธิ นะอย่างเงี้ยเกิดจนกระทั่งเกิดการรวมองค์นะเมื่อมีความบริบูรณ์เกิดปรากฏการณ์มรรคสมังคีอริยมรรคมีองค์แปดประการรวมองค์นะใน หนึ่งขณะจิตนะในสัมมาสมาธินะก็เรียกว่าเกิดมรรคจิตขึ้นเกิดผลจิตขึ้นนั่นเองเพราะลักษณะแบบเนี้ย นะเรียกว่ากฎแห่งสัจจะเนี่ยให้ความตรงไปตรงมาไม่มีลำเอียง ไม่เหมือนโลกสมมุตินะมันยังมีความรัก เกลียดนะความกลัวความหลงนะที่หัวหน้าลูกน้องเพื่อนร่วมงานมอบหมายท่านอยู่ แต่ถ้าเป็นนักปฏิบัติธรรมนะปฏิบัติตรงกฎแห่งสัจจะความจริงนะครับกฎแห่งอริยสัจเนี่ยตรงไปตรงมา ท่านทำถึงท่านก็ได้มรรคผล ท่านทำไม่ถึงก็ไม่ได้มรรคผล ไม่มีการอคติไม่มีการลำเอียงนี่คือกฎแห่งสัจจะ ซึ่งมีความยุติธรรมเสมอนะจึงเล่าสู่กันฟังนะครับในคลิปนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เจอความสับสนสงสัยนะในโลกสมมุติในความเป็นสมมุติทั้งหลายในลาภยศสักการะสรรเสริญ นะแต่ว่าท่านมาเจริญสติภาวนา นะมาเจริญสติปัฏฐานสี่ แล้วท่านจะเข้าใจ ว่ากฎแห่งอริยสัจ นะ กฎแห่งสัจจะเนี่ยเที่ยงตรงเสมอ นะ ไม่มีการลำเอียงนะแบบโลกสมมุตินะด้วยความรัก นะโกรธนะครับกลัวหลงนะเล่าสู่กันฟังนะครับให้กำลังใจกัน ในการฝึกสติภาวนาไปถึงมรรคผลนิพพานนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ